เดินทางมาถึงเรื่องที่สามในค่ำคืนนี้แล้วนะฮะเป็นเรื่องของน้องตีนะฮะตีอายุสามสิบเอ็ดปีครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งฮะแถวแถวย่านสี่พระยาเมื่อสักประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมานะฮะเท่ากับว่าตอนนั้นตีอายุสิบเอ็ดปีเองนะครับนะฮะน่าจะเป็นเรื่องที่ยังจำฝังใจน้องตีจนถึงทุกวันนี้ครับถ้าตีพร้อมแล้วสวัสดีครับตี
ครับพี่นัทสวัสดีครับ
พี่นัทนะครับตีตอนนี้ฟังอยู่แถวไหนครับ
ตอนนี้โปเมื่อกี้ฟังเรื่องเมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่แถวสาธุสาธุประดิษฐ์นี่ก็แถวสาธุประดิษฐ์เหมือนกันเลยครับ
อ๋อเหรอแถวแถวเดียวกันเลย
<laughs> ใช่แถวสาธุประดิษฐ์เลยครับ
เออ เมื่อกี้น่ากลัวดีเนาะ
เมื่อกี้แบบมันโอ้ยหลอนเหมือนกัน
เออเออนะฮะแต่ว่าเรื่องเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมายี่สิบปีแล้วตี
จริงๆเรื่องเรื่องของของของผมอะพี่นัทมันมันเหมือนทำนองว่าผมอะตลอด ตั้งแต่เนี่ยจนถึงอายุสามเอ็ดเนี่ยผมไม่เคยเจอแบบจังๆปังๆเลยนะครับพี่นัท
อ่าอ่า
ทำนองว่าแบบอาจจะเจอแบบหมาหอนแล้วแบบวิววิวอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่แต่เมื่อประมาณที่ผมจะที่ผมจะเล่าเนี่ย
ครับ
มันมันคือมันมันใกล้ตัวจนแบบ เฮ้ย คืออยากจะเล่าอยากจะโทรมาเล่าใช่ใช่ใช่แน่แล้วก็คือแบบอยากจะเล่าตั้งแต่สมัย
ใช่แน่ เออ
อุ้ยตั้งแต่พี่ป๋องจัดรายการตั้งแต่พ่อชอบฟังเหมือนกันนะรายการ The Shock
อ๋อเหรอโอ้โหถ้างั้นน่าน่าสนใจครับตีเนี่ยเรื่องที่
ใช่ แต่มันไม่ถึงกับหลอนนะครับพี่นัทแต่ต้องแบบว่า คือมันเราเป็นคนที่แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ว่า มันมันกับตัวเราจริงๆอ่ะเราแบบเออว่ะ
โอเค โอเคถ้างั้นตีฮะตีลองย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งแถวๆย่านสี่พระยานะที่ตีบอกว่าไปเจอแบบจังๆปังๆเลยอ่ะมันเป็นยังไงครับตี
อืม ครับอ่าเรื่องเรื่องเริ่มก่อนแรกๆเลยนะครับก็คือว่าบ้านตรงเนี้ยจะเป็นบ้าน อ่าตึกแถว
อืม
สามชั้นชั้นสามเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนด่านฟ้าแล้วจะแบบสมัยก่อนบ้านผมเป็นบ้านคนจีนผมก็จะอยู่กับอาม่าอากงแล้วก็อากูอากูก็คือลุง
ครับ อืม
แต่ตอนรู้สึกวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่น่าผมคิดว่าน่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาอยู่กับอากงอาม่าที่นี่กับลุง
อ๋อ
ก็คือถ้าลองนึกภาพเนี่ยบ้านสองชั้นชั้นแรกก็จะเป็นเหมือนบ้านปกติทั่วไปมีบันไดเรามองเข้าไปเนี่ยบันไดจะขึ้นขวามือเป็นบันไดไม้
ครับ
พอขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นบันไดไม้ขึ้นมาเป็นชั้นสองเป็นพื้นที่ชั้นสองโล่งๆแล้วก็
อื ม
ถ้าเราไปทางด้านฝั่งหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องอาม่าอากง
ฮะ
มีมีฉากไม้กั้นห้องไว้
อืม
แล้วก็จะเป็นชั้นสองไว้ตากผ้าตากนู่นนี่ แล้วก็ถ้าเรามองนึกภาพตามฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นบันไดไม้แล้วเป็นเหมือน
ครับ
ปูกำแพงเพื่อจะขึ้นไปห้องอากงให้ห้องอากูที่อยู่ชั้นสาม
อืม
ถ้าเราขึ้นชั้นสามมันแต่ว่ามันจะมีฉากไม้ปิดนะครับถ้าเรามองไปก็จะเห็นแค่บันไดขึ้นไปที่พักบันไดแล้วก็หักขวาขึ้น ชั้นสามเลย
ครับ
พอขึ้นไปเนี่ยคือทางอากูเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บพระชอบเก็บ
อืม
กุมาร
ครับ
อ่าเขาก็จะอยู่ข้างบนอยู่กับเขาได้เลยเพราะปกติเวลาช่วงเย็นๆเขาก็จะมาไหว้พระ
อืม
สวดมนต์รดน้ำต้นไม้ด่านฟ้าของเขาก็ว่าไป
ครับ
แล้วเรื่องตอนนั้นเนี่ยคืออากงกับอากูเนี่ยไม่อยู่
อืม
ผมเนี่ยก็อยู่กับอาม่าเนี่ยอยู่ในในบ้านเนี่ยอาม่าเขาก็ทำนู่นทำนี่ข้างล่างไปเราก็สมัยนั้นก็เล่นเกม Family ชั้นสอง
ครับเออเออเออ
แล้วก็เสียบเสียบเล่นเกมของเราไปเรื่อยๆแต่เหมือนรู้สึกว่าเหมือนอาม่าเนี่ยตอนแรกก็อยู่กับเราชั้นสองอยู่หรอกเย็บผ้าเหมือนดูอะไรไปสักพักอาม่าเนี่ยลงไปข้างล่าง
ครับ เออ ครับ
ลงไปแล้วเหมือนน่าจะออกไปข้างนอกหรือว่าไปข้างบ้านหรืออะไรเงี้ยเราก็
อืม
เล่นเกมปกติตามของเรา แต่เหมือนได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเนี่ยครับพี่นัท
ฮะ
ผมได้ยินเสียงเหมือนบันไดแบบขอโทษนะครับถ้าแบบได้ยินไหม
อืมอืม
เหมือนคนลงคนลงมาจาก ชั้นสาม
ชั้นสามอืม
จะจะลงจะลงมาเอ๊ะเราก็เฮ้ย เด็กหรือเปล่า
อ๋อ
เด็กแบบเด็กเด็กเดินแบบข้างบ้านหรือเปล่าเพราะข้างบ้านตอนนั้นผมจำได้ว่าก็จะมีหลานคนหนึ่ง
อ๋อ ฮะบ้านมันติดกันอืม
บ้านมันติดกันเป็นบ้านตึกแถว
ครับ
เราก็เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าแต่แต่มันมันใกล้เพราะว่าตั้งตำแหน่งที่ผมนั่งเล่นเกมอยู่อ่ะ
อืม
มันติดกับบันไดที่มันเป็นบันไดติดผนังห้องที่จะขึ้นไปชั้นสาม
ครับ
ผมก็ มันใช่แล้วมันมันเหมือนเราจำคุ้นว่าบันไดเสียงเราเราเดินเราเดินขึ้นชั้นสามทุกทีเราจะจำน้ำหนักไม้ที่เราเดินกับฝีเท้าเนี่ยได้
อืม
อืมเราก็เอ๊ะ มัน ไม่ใช่แล้วนะแล้วเหมือนมันมันมันเริ่มจากใกล้มาทางที่เรานั่งอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
คือถ้าสมมติ ผมผมหันขวาไปเนี่ย แล้วถ้ามันแล้วถ้าเสียงเนี่ยมันมันก้าวมาอีกสักสามก้าวอ่ะ คือมันเห็นผมก็จะเห็นเขาเลย
เออเออ
แล้วเขาก็จะเห็นผมเลย
ครับ
ผม ตอนนั้นผมรีบแบบ เหมือนรีบรีบกลับเข้าห้องเลยอ่ะเข้าห้องอาม่าที่อยู่ทางชั้นสองเนี่ยครับ
อืม ครับ
ปิดประตูแต่เสียงเกมผมไม่ได้เปิดดังนะผมเล่นเกมเหมือนเกมอะไรตะลุยด่านนะมันเสียงมันเบาๆอ่ะ
เออ เออ
เออผมก็รีบรีบเข้ามาในห้องแล้วเปิดม่านแล้วแต่ล็อกล็อกประตูห้องอาม่าล็อกเลยนะ
ครับ
ก็ตื่นตอนนั้นผมผมคิดในใจแล้วแหละ โดนละ
เออ
ผมโดนพี่พี่พี่กุมารต้องเรียกว่าพี่กุมาร
อืม
ผมโดนพี่กุมารแบบเหมือนอาจจะลงมาหรืออาจจะเล่นเพราะตอนที่ผมได้เสียงบันไดอ่ะ เหมือนเขาจะลงมาแล้วสักพักหนึ่งปุ๊บ
เออ
เขาเดินขึ้นอีก
ก็ได้ยินเสียงเดินขึ้นอีก อืม
เดินขึ้นเดินย้อนคือเราเราถ้าอยู่ตรงนั้นเราใกล้เราได้ยินเสียงระยะระยะเสียงเริ่มใกล้เริ่มใกล้เริ่มไกลเริ่มไกลประมาณนะครับพี่นัท
ครับ ครับ ครับ
ผมเลยแบบมันเริ่มมาใกล้แล้วผมเลยรีบเข้าห้องอาม่าล็อกประตูแล้วรีบเปิดม่านให้ให้มันดูสว่าง
อ้อ
เพราะเพราะตอนนั้นผมคิดแล้วว่าอาม่าไปไหนอะเมื่อไหร่จะกลับมา
เออๆ
มาไวๆคือแบบผมเปิดม่านแล้วแบบคนข้างล่างก็จะมีคนแต่ผมจะบอกว่าตอนนั้นประมาณสัก
ๆ ๆ
สามสี่โมง
ครับ
เวลาแบบกำลังไอ้นี้เลยอะ
อืม
จะมืดไม่มืดจะอะไรงั้นเลยอะแต่ก็มีคนผ่านแถวนั้นนะ
เออ
ผมก็แบบแต่แต่ผมก็เอาเงียบหูฟังแค่ครั้งเดียวนะตอนที่ผมรีบปิดเปิดม่านผมก็รีบไปหูฟังเหมือนเหมือนบันไดอะมันเริ่มลงมาที่พักบันไดเสียงนะ
อืม อืม อืม
เออ ที่นั้นมันมันตรงนั้นแบบผมผมเด้งออกมาเลยอะผมไม่ผมไม่ไปฟังเลยนะว่าว่าอะไรอะ
ครับ อ้อ
แล้วก็มองเหมือนมองเมื่อไหร่อาม่าจะกลับมามองตรงหน้าต่างแบบ
ครับ
เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแล้วเสียงก็เงียบไปนะแต่ไม่มีใครมาจับ เกมหรือจับอะไรยังไงนะเหมือน
อืม
เหมือนไม่หยุดอะเหมือนไม่หยุดแล้วก็แล้วก็เสียงหายไปเลย
ครับ
เออแล้ว แล้วเหมือนสักพักนึงได้ยินเสียงคนเปิดประตูผมแบบอาม่าแล้วผมเรียกเรียกจากชั้นสองอะความที่เป็นเด็กกลัวกลัวแล้วก็คือคิดว่าใช่แล้วอะ
อ้อ อ้อ ครับ
เรียกว่าอาม่าแบบขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
อืม
อาม่าเรียกขึ้นมาแบบเป็นอะไรอะไรตีเป็นอะไรทำไมไม่บอกเมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงอะ มันเหมือนมันใครไม่รู้อยู่ข้างบนน่ะแต่เราไม่กล้าบอกว่าเป็นพี่กุมารเรากลัวแบบเราพูดเอ่ยชื่อเขาแล้วเราจะแบบ
อ้อ เออ ๆ ๆ นึกออกเลย
ไปไปเหมือนเขาหรือเปล่าไปอะไรเขาหรือเปล่าไปฟ้องอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับพี่นัท
อืม อืม ครับ
ก็แบบบอกอาม่าไปว่าแบบเนี่ยเจออย่างนี้อย่างเงี้ยอาม่าบอกเขาไม่ทำอะไรเองหรอกเขาก็แค่ลงมาดู
อ้อ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอาม่าก็เจอนะเวลาขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ได้ยินเสียงแบบเหมือนเขามาทำเข็น คือผมจะบอกว่าถ้าถ้าเป็นหิ้งพระของอากูเนี่ยก็จะมีของเล่นวาง
อืม ครับ
แบบซื้อมาใหม่เขาก็จะวางวางได้ยินเสียงรถเข็นได้ยินเสียงรถแบบเล่นของเล่นตกหล่น
ครับ
อาม่าบอกเขาไม่อะไรเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาดูแลเขาก็บอกสมัยตีเด็กๆเนี่ย เปอะ เปเหมือนมันเขามันโยกเองตอนอาม่าหลับแล้วอาม่าเหมือน
อืม
เปิดตาเลยมันลืมเหมือนเหมือนเหมือนมีเหมือนมีเด็กอะไรมาโยกแกว่งไปแกว่งแกว่งแกว่งให้
ครับ
ก็คืออาม่าบอกเนี่ยแหละน่าจะเป็นพี่กุมารเขามาเขามาหาเขาอยากจะมาเล่นด้วย
อ้อ อืม ครับ
แต่ผมก็แบบแต่ผมก็กลัวนะแบบไม่ต้องมาแบบนี้
ครับ คือ คือเหมือนกับเขาลงมาดูว่าเรา เราเล่นอะไรอยู่ แล้วก็เลยอยากจะมาเล่นด้วย
ใช่
อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่แล้วคือแล้วพอผมบอกอาม่าปุ๊บอะตอนที่อาม่าขึ้นมา
อืม
ผมออกไปเลยนะแล้วคุยผมก็แบบจับมืออาม่า
ครับ
ว่าแบบเดินขึ้นไปอะอาม่าเนี่ยเมื่อกี้เสียงมันแบบอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วผมก็เดินขึ้นไปห้อง
อ้อ
ก็ปกติชั้นชั้นด่านชั้นสามอะที่เป็น เป็นห้องพระแล้วก็ออกไปก็จะเป็น ลานที่เป็นปลูกต้นไม้ด่านฟ้าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ลงกรปิดกรปกติเพราะอากูเขาจะอยู่นอนข้างบนอยู่แล้ว
อ้อ อ้อ
ก็ไม่มี ห้องพระก็แบบปิดปกติไม่มีอะไรแล้วแล้วเสียงที่มันบันไดมันคืออะไร
ฮะ อืมอืม เออถ้าสมมุติว่าเราไม่วิ่งเข้ามาห้องอาม่าเนี่ย เราจะเห็นอะไรก็ไม่รู้นะถูกไหม
ใช่พี่นัท ใช่ก็คือเสียงมันอีกนิดนึงอ่ะคือถ้าแบบเขาก้าวมาสองก้าวแล้ว
เออ
เจอเราปังอ้าว
ครับ
เออแต่ก็
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยทั้งนั้นเออ
เรียบร้อย เรื่องผมก็คือตอนนั้นอ่ะคือเป็นในชีวิตจนถึงตอนเนี้ยที่ที่เจอแล้วแบบ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยคือ
อืม
ที่แม่งชัดมากแต่ว่า
อ๋อ
สำหรับคนในบ้านนะครับพี่นัทก็มีมีเจอนะมีเจอมั่งอย่างพ่อเนี่ยสมัยก่อนแต่งงานกับ
ครับ
แม่บ่อยๆแม่แม่
อ๋อ ครับ
แต่งงานกับแม่
แต่งงานกับแม่นะไม่ได้เออเออเออ
ไม่ใช่บ่อยๆเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโดนอีก ก็คือเด็กเนี่ยเขากฎของผู้ชายเขาต้องมานอนบ้านผู้หญิง
อืม
แล้วพ่อผมโดนเลย
ฮะ
ป้าผมโดนวันแรก
ครับ
นอนนอนห้องห้องลุงแล้วลุงเขาก็เหมือนอยู่ข้างล่างดูหนังอะไรกับอาม่ากงไป
อืม อืม
เหมือนเขาเหนื่อยๆขึ้นมานอนเป็นเตียงพับแต่ก่อนจะเป็นเตียงพับสองสองสามทอดอะไรเงี้ยที่เวลากางออกมาแบบ
ฮะ
นอนตรงนั้นไปแล้วตรงห้องข้างๆจะเป็นห้องพระหน้าต่างก็จะเห็นระหว่างห้องพระกับกับห้องที่เขาลุงนอนอยู่
ครับ อ๋อ
เหมือนพ่อนอนได้สักพักหนึ่งเนี่ย เหมือนเหมือนมีคนเหมือนมีเด็กหรือหรือมีคนเนี่ยขึ้นมาเสียงเดินขึ้นมา
อืมอืม
พ่อก็เรียกว่าแบบ อากูอากูเหรอขึ้นมาเหรอ
อ๋อ
ไม่ตอบนะไม่พูด
ครับครับ
แล้วสักพักหนึ่งพ่อก็ไม่สนใจเพราะพ่อทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ขึ้นนอนสักพัก
อ๋อ
เหมือนมีใครดึงดึงพ่อลงไปเดี๋ยวนั้นลงไปนอนจากเตียงลงจากเตียงพับลงไปเลย
อืม เหรอ
ใช่
โอ้
แล้วแบบแบบแต่ลืมตามาไม่เห็นใครนะ
อ๋อ อ๋อ นะ
แต่คือตอนนั้นพ่อบอกว่าประมาณสองสามทุ่มได้
อืม
ไฟห้องพระเปิดอยู่เหมือนเหมือนเพิ่งอ่ากูเพิ่งสวดมนต์เพิ่งอะไรเสร็จแล้วลงไปข้างล่างอะไรสักอย่าง
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่
นะฮะตีน่าจะสรุปว่าน่าจะเป็นกุมารที่อากูเนี่ยเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้แต่
นะฮะ อ๋อ
กุมารองค์เนี้ยผมผม ผมจำไม่ได้ครับพี่นัทว่า อากูเนี่ยอ่า รับหรือเลี้ยงมาจากได้มาจากใคร
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือคือน่าจะสมัยอากูที่หนุ่มๆแล้วแล้วคือตอน
อืม
ก็มีเรื่องที่ที่ที่มันเป็นจังๆเป็นล่างๆเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยคืออาม่าเห็น
ครับ อ๋อนะฮะก็
แต่ก่อนลุงลุงเหมือนเขาเขาไปไปกับไปเที่ยวกับเพื่อนเขามาแล้วเพื่อนเขาเป็นทหารแล้วเขาจอดมอไซค์
อืม ครับ
ไว้หน้าบ้าน
อ๋อ
แล้วเหมือนมีมีขโมยน่าจะเป็นขโมยแหละครับ
ครับ
เหมือนเข็นรถเขาไป
อ๋อ
อาม่าก็มองเฮ้ยใครไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนนี่ไม่ใช่เพื่อนลูกกันนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เข็นเข็นไปเลยแล้วเข็นไปเนี่ยปรากฏว่ามีเด็กรูปร่างเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
วิ่งตามไป
อืม
แล้วเหมือนอาม่าแบบก็ลงไปจุดธูปขอแบบขอให้ได้รถกลับคืนมานะ
ครับ
อะไรยังไงเนี่ยสักพักเหมือนประมาณช่วงพออาม่าบอกนานอยู่ชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ย
อ๋ อ
เด็กผู้ชายคนนั้นนะเข็นกลับมาจอด
เหรอ
เข็นกลับมาจอดแต่ไม่มีไม่มีเด็กคนนั้นกลับมานะ
อืม
ผมผมก็ฟังอาม่าแล้วผมก็ถามเหมือนกันว่าเนี่ยอาม่าแล้วใครกลับไปอะไรเงี้ยอาม่าบอกก็น่าจะเป็นพี่กุมารแหละเขาตามเขาตามไปให้มา
อ๋อ อ๋อ ครับ แล้วแล้วทุกวันนี้กุมารกุมารตนนั้นเนี่ยยังอยู่
อืม
หรือเปล่า
ทุกวันนี้ตั้งแต่ตอนย้ายย้ายบ้านจากศรีพระยาเนี่ย
อ๋อ
เมื่อประมาณหลายปีละ
ครับ
ย้ายไปปากน้ำท่านท่านยังอยู่ที่ปากน้ำแล้วก็
อืม
ยังมีได้ยินเสียงเหมือนเมื่อแต่ก็ไม่ได้ไม่ว่าถึงประมาณที่ผ่านมาสองสามปีนะก็นานๆมาสักพักหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนเขา ก็ยังอยู่ข้างล่างเล่นรถเล่นอะไร
เหรอโอ้โห
อยู่
นั่นบูชาเก็บไว้ที่ดีเลยนะ
ใช่
นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ นั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ตีและครอบครัวไปเจอมาแบบจังๆปังๆเลย
ใช่อะพี่นัทแต่คือแบบมันมันเราก็คนไม่ค่อยแบบเจอเซนส์อะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่แต่คือเนี่ยแหละคือแบบมันมันพีคสำหรับเราแล้วล่ะตลอดสามสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา
นะฮะ อืมอืม อืม พี่เข้าใจเข้าใจอารมณ์เลยฮะนะฮะเพราะว่า
คนไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแบบนั้นเลยแต่ว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเสียงแต่ว่าไม่ได้เจอจังๆนะแค่นั้นถ้าถ้าถ้าคนที่อยู่ณเวลานั้นขณะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าขนต้องลุกแน่นอนเนี่ยตอนนี้เนี่ยในระหว่างที่ที่ที่รอสายคุณผู้ฟังทางบ้านที่โทรมาเล่าเนี่ยนะยังพอมีเวลาเหลือผมขออนุญาตนะขออนุญาตเล่าเรื่องนึงเอ่อฟังเรื่องตีแล้วก็นึกย้อนกลับไปถึงตอนที่ตอนที่พี่เนี่ยตีนะฮะเรียนอยู่ที่มอเอเชียแล้วก็ไปเช่าตึกอยู่หลังนึงไอ้เรื่องตึกเนี่ยเคยเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเล่าในรายการนั่งติดผี
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
The Shock on ที
ครับ
วี นะพอฟังเรื่องตีแล้วภาพภาพที่ตึกที่พี่ไปอยู่มันก็แวบขึ้นมาฮะ
ครับผม
ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะฮะ
เอาเลยครับพี่นัท
ในระหว่างที่รอสายคุณคุณผู้ฟังนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเรื่องผีฝากไว้เรื่องไว้ได้กับพี่ตั้นตอนนี้นะฮะที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สาม ถ้าโทรมาสองเบอร์นี้ไม่ติด เอส เอ็ม เอส มาเลยครับที่ สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะฮะผมเล่าเรื่องที่ผมไปเจอมามั่งตีแล้วก็คุณผู้ฟังนะครับคือที่ผมไปอยู่เนี่ยมันเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นนะครับแล้วก็เราเคยเล่าเรื่องผีที่เจอที่นั่นไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องผีที่พี่ที่อยู่ด้วยกันเจอ ตีลองนึกภาพตามไปคุณผู้ฟังนึกภาพตามไปชั้นล่างคือชั้นแรกเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นห้องโล่งๆเลยมันก็จะมีบันไดอยู่ขวามือถูกไหมฮะที่ติดกับผนังจะขึ้นไปชั้นสองพอขึ้นไปถึงชั้นสองปุ๊บห่างไปสักประมาณเมตรหนึ่งมันจะมีซอกที่เข้าไปห้องห้องหนึ่งเป็นห้องชั้นสองนะฮะเป็นห้องใหญ่เลยแล้วก็ทางขวามือตรงตรงตัวผนังบ้านเนี่ยมันก็จะมีห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
พอเดินขึ้นชั้นสองมาพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นซอกเข้าไปห้องใหญ่ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเคแล้วก็จะมีห้องเล็กพอพ้นห้องเล็กมาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆเพื่อที่จะเดินขึ้นไปชั้นสามเราก็จะเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยไปตั้งอยู่ตรงนั้น
ห้องเล็กหนึ่ง
คอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะผัดกันใช้เนี่ยมันจะถูกใช้งานทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
อืม
มันมีวันหนึ่งพี่รุ่นพี่ของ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 ผมเนี่ยเนี่ยเขานั่งเล่นคอมอยู่ในระหว่างที่นั่งเล่นคอมต้องบอกก่อนว่าพี่คนนี้เป็นคนที่ไม่กลัวผีเลยนะ เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีด้วยนะ
อืมอืมครับผม ครับ
วันนั้นทั้งบ้านไม่มีใครอยู่เลยฮะมีพี่เขานั่งเล่นอยู่คนเดียวสักช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มในระหว่างที่นั่งเล่นเกมคอมอยู่เนี่ย เขาได้ยินเสียงเหมือนประตูห้องใหญ่เนี่ยมันเปิด มันก็ดังแอ้
โอ ย
ด พอดังแอดอย่างเงี้ยเออพอดังใช่ไหมดังแอดเขาก็เลื่อนเก้าอี้คอมเนี่ยถอยหลังออกมานะฮะแล้วก็เอียงตัวไปชะโงกดูเพราะมันมีห้องเล็กเนี่ยมันกั้นอยู่ถูกไหมมันจะมองไม่เห็นประตู
ฟิวคล้ายๆกัน อืม อืม จ้ามันต้องชะเง้อหน่อยเพื่อว่าใครเสียงใครอืม
ถูก ถูกเขาเนี่ยสไลด์เก้าอี้มาแล้วก็เอียงตัวเอียงหลังเนี่ยนะแล้วก็หันไปมองตรงประตู
อืม ครับ
สิ่งที่เห็นคือประตูเนี่ยถูกแง้มออกมาแล้วไฟในห้องชั้นไอ้ห้องใหญ่เนี่ยมันปิดมืดสนิทเลยไม่เห็นอะไรตีไม่เห็นอะไร
อุ้ย อุ้ย อยู่ดีก็ดับเลยเหรอครับ
เขาก็ ไฟมันดับอยู่แล้วไฟมันดับอยู่แล้วแต่ประตูเนี่ยมันถูกเปิดออกมาเขาก็เลยเลื่อนเก้าอี้เนี่ยกลับไปเล่นคอมเหมือนเดิมคือคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นลมที่ตีประตูออกมาแล้วประตูมันคงฝืดมันก็เลยดังนั่งเล่นไปแป๊บเดียวตีเขาได้ยินเสียงเสียงหนึ่งฮะ
อ๋อ อ่า อ่า
แอด เฮ้ยเสียงประตูไว้ตี
เฮ้ย
เขาเลื่อนเก้าอี้ถอยกลับมาอีกแล้วก็เอียงหลังเนี่ยแล้วก็หันซ้ายไปมอง จากตอนแรกเห็นแค่ประตูเปิดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ข้างในมืดหมดใช่ไหมแต่ครั้งที่สองเนี่ยประตูมันอยู่ที่เดิม
อ่า อ่า อืมอืม
แต่เสียงมันดังแอดเหมือนคนเปิดมากไปกว่านั้นจากด้านในครับพี่เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเห็นแค่ครึ่งหน้านะลักษณะคือ
เฮ้ย ครับ
ยืนแค่ครึ่งตัวโผล่ออกมาจากประตูอะ เห็นเป็นผู้หญิงหน้าขาวๆผมยาวใส่ชุดสีขาวยืนมองเขาอยู่อะจากข้างในห้องแล้วพี่คนนี้
อุ้ย โอ
เอี้ยงหลังแล้วก็มองไปที่ตาเขาอะคือต่างคนต่างจ้องมอง
ย
เขาเนี่ยพยายามคิดว่าเฮ้ยใครพี่แอร์หรือเปล่าที่อยู่ที่ห้องนี้หรือเปล่าในจังหวะที่คิดอยู่นั่นน่ะเชื่อป่ะประตูมันถูกผลักออกมาดังตึ้งพี่เขาเห็นรูปผู้หญิงคนนั้นทั้งตัวเลยครับผู้หญิงคนนั้นวิ่งเข้าใส่พี่คนนี้ชื่อพี่แดงวิ่งเข้าใส่เลยวุบ
โอ้ อ่าอ่าอ่า โอ้ย
เชื่อป่ะพี่แดงจากคนไม่กลัวผีนะ
ครับ
ลงไปนั่งอ่ะนั่ง
ครับ
กอดเข่าตัวเองก้มหน้า
โอ้ย
ร้องไห้อ่ะตะโกนให้คนช่วยเพราะว่าวันนั้นไม่มีคนอยู่นะเรามาเจอ
โอ้ใช่ใช่อยู่คนเดียวค่ะ
ใช่ไหม เรามาเจอเขาประมาณสามถึงสามทุ่มกว่าๆพอเปิดประตูบ้านเข้ามาเนี่ยได้ยินเสียงร้องไห้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งขึ้นไปดูลักษณะสภาพพี่แดงคือนั่งกอดเข่าร้องไห้แล้วแบบร้องไห้แบบ
อ่า โอ้ยสงสาร
คนเสียสติเลยอ่ะ พาลงมาด้านล่างบอกเฮ้ยพี่แดงเจออะไรเขาก็เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยที่เจอมานะฮะมันก็ไปตรงกับคนที่พี่ไปเจอเหมือนกันซึ่งเป็นผู้หญิงผมน่าจะผมยาวใส่ชุดสีขาวที่ตึกตึกนั้นที่พี่เรียกเขาว่าเจ๊อะพี่เคยเล่าเรื่องนี้ที่พี่ไปเจอเจ๊มาแล้วนะแต่ว่าวันนี้เป็นเล่าเรื่องของพี่แดงที่พี่แดงไปเจอเจอมานะฮะเรื่องประมาณนี้นะขอโทษคุณผู้ฟังที่ที่ที่เสียเวลาฟังเรื่องของผมด้วยแล้วกันนะฮะ
อืม ครับครับ โอ้ย โอ้ย
เออ
แต่แต่ประเด็นคือเขาคือใครครับพี่นัท
เขาคือใครใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าฟังพี่จัดรายการแล้วก็พี่จะเล่าเรื่องนี้ผู้หญิงคนนี้ถูกรุ่นพี่พี่ชื่อพี่ปอบอกว่ากูไม่เชื่อหรอกว่าผีมีจริงถ้ามึงมีจริงเนี่ยมึงมาทำให้กูรู้ว่ามึงตายยังไง ผู้หญิงคนนี้มาเข้าฝันพี่ปอฮะแล้วเขาบอกว่าเขามาชี้หน้าพี่ปอในฝันนะบอกว่ามึงอยากเห็นใช่ไหมว่ากูตายยังไงงั้นมึงดูเชื่อป่ะพี่ปอเห็นทุกภาพทุกฉากทุกช็อตในการตายของเขาผู้หญิงคนนี้ถูกฉุดมาเพื่อที่จะข่มขืนที่ตึกตึกนี้
โอ้ย ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ไม่สมยอมผู้ชายเนี่ยใช้ขวานเนี่ยจามไปที่หน้า หน้าเละเยินหมดเลยฮะไม่ได้แค่ฝันนะฮะไปหาข้อมูลตึกตึกนี้มีผู้หญิงถูกฉุดมาข่มขืนแล้วก็ถูกขวานจามจริงลงหนังสือพิมพ์ด้วยคนแถวนั้นรู้หมดเลยครับ
โอ้ย
อ่า นั่นแหละเรื่องประมาณนี้เรื่องประมาณนี้
โอ้ยหลอนหลอนเลยครับ
<laughs> หรอนะนะฮะคุณโต้ง
โอ้ยเรียก
คุณโต้งพิซซ่าพรีเมียร์บอกว่าเหมือนคุณตีเป็นคนจัดรายการเลยครับอีอีนะฮะแล้วก็เปียกฟอร์มลีบอกว่ารายงานตัวครับนัทคืนนี้ขอหลอนไปเลยชลบุรีสัญญาณชัดเจนดีครับนะฮะประมาณนี้
เนี่ยถ้าผมคิดว่าแบบ
อืม
ถ้าเหมือนถ้าตอนนั้นถ้าผมเห็นนะผมว่าจะเหมือนทางเพื่อนเพื่อนพี่นัทแน่ๆเลยอ่ะเออ
น่าจะใช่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 เพราะตอนนั้นมันทำอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะจะวิ่งก็ไม่กล้าวิ่งอ่ะคือเข้าใจคนขาตายนะคือไม่กล้าจะไปทางไหนแล้วอ่ะเออ
ไม่เอา ใช่ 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 โอ้จะตีแต่ตอนนั้นตีไปแบบวิ่งจูดเข้าไปแล้ววิ่งจูดแล้วล็อกก่อนเลยแล้วเปิดมาทันทีเลย
เออเออ
ครับครับพี่นัท
เออ ได้เลยขอบคุณตีมากๆนะ
ครับ
แล้วก็วันไหนที่มีเรื่องประสบการณ์ที่ไปฟังคนอื่นมาก็ได้หรือว่าตัวเองไปเจอมาก็ได้เอามาเล่าต่ออีกนะ
ได้ได้ มีมีมีเหมือนกันมีเหมือนกันไว้เดี๋ยวผมมาเล่าอีกทีหนึ่งครับ
ได้เลยน้องขอบคุณมากนะ
ครับ
สวัสดีครับตี
สวัสดีครับ